อ่ะอันนี้เทคนิคการติดตั้ง เดี๋ยวเวลามันจะล่วงเลยเกินไป detail การติดตั้งพวกนี้เนี่ยก็มันง่าย มันง่ายกว่าก่อฉาบไม่ต้องรอปูนแห้ง ไม่ต้องรอปูนแตกแล้วไปทุบมันนะครับ อ่า เป็นไง วัสดุก่อสร้างเดี๋ยวเราจะเห็นแล้ว อ่า เนี่ยเราไปติดตั้ง แผ่นพวกนี้ผลิตจากสิ่งที่น้องขึ้นมาผสมเมื่อสักครู่นี้นะนะครับ แต่มันมีเหล็กประกบแค่นั้นเอง เขาเลยเรียกว่า sandwich panel แซนด์วิชคืออะไร มันคืออะไรสองชิ้นแล้วมาอยู่ตรงกลางนะครับ เขาเรียกทับศัพท์ไปเลย มันเป็นศาสตร์หนึ่งอย่างที่พี่เรียนไปแล้ว เป็น Civil Engineering วิชาหนึ่งเลยนะครับเห็นไหมลองดูสภาพถ้าไปก่อปูนมันจะเป็นยังไงนะครับเอาแล้วราคามันแพงกว่าไหมแพงกว่าแพงกว่าไม่เยอะ เอาไปทำบ้านยังได้เลย ขนาดเซเว่นยังเอาไปทำผนัง convenience store convenience store เซเว่นโลตัสยังเอาไปทำเลยถ้าไม่ดีจริง ถ้ามันไม่ดีจริงเขาจะเอาเหรอคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้ามันทำแบบนั้นได้แสดงว่ามันต้องเอาไปทำบ้านได้นะครับ จริงๆบ้านพี่ก็ใช้นี่แหละอ่ะเห็นไหมหลังฝ้ามันเอาไปทำฝ้าได้ด้วยนี่คือโรงงานอุตสาหกรรมนะใต้ใต้พื้นเนี่ยคือถ้ามองไปก็คือฝ้าตรงนี้มันสามารถขึ้นไปยืน walk on ได้ด้วยนี่คือความแข็งแรงของเขานะครับสามารถไป maintenance ไปดูบำรุงรักษาหรือว่าไปเจาะไปอะไรก็ได้ติดโคมไฟนะครับด้านล่างก็เป็นลายผลิตเพียบเลยเครื่องจักรเต็มไปหมดเลยช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ก็ต้องไปตั้งเครื่องเครื่องกลก็ไปต้องไปตั้งเครื่องอยู่ใต้นั้นเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับวัสดุพวกนี้หมดเลยนะนะครับอ่ะเห็นไหมนี่คือโรงงานที่มีแค่เสาปูนกับเสาเหล็กนอกนั้นมันจะเป็นผนังและหลังคาฉนวนหมดเลยนะครับอ่ะดูพอแบบนี้มันจะเห็นภาพแล้วมันเป็นคลิปวิดีโอนะครับมันเป็นคลิปวิดีโอที่เกิดจากสถานที่จริงเราถ่ายเก็บมาเพื่อให้พวกเราได้เห็นภาพมากขึ้นเพราะพวกเรายังอยู่ในวัยของการศึกษาอยู่แต่พอไปออกไปสู่อุตสาหกรรมพวกเราอาจจะเป็น project manager โครงการแบบนี้ก็ได้นะอีกประมาณสิบปีนะครับอ่าก็ประมาณนี้เนาะลองใส่ time lapse เห็นอันนี้สูงสามสิบสี่เมตรนะครับสามสิบสี่เมตรใช้ประมาณสิบท่อนเอ่อใช้สี่ท่อนต่อท่อนละประมาณเก้าเมตรสิบเมตรอยู่ประมาณนี้เครื่องจักรมาผลิตได้อยู่ประมาณสิบหกเมตรแต่มันติดที่ขนส่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องทอน span มันลงเหลือสิบเมตรติดตั้งกันดีนะครับไม่มีเนาะอ่าไม่มีนะครับก็รบกวนไปสไลด์ต่อไปเลยนะครับอ่ะเห็นไหมโรงงานที่พวกเราจะต้องไปอยู่ ไม่ว่าสาขาอะไรโรงงานไหนมันมีทุกสาขาที่ที่เทคนิคนี้เปิดแล้ว นะครับแล้วยิ่งพวกเราอยู่ในโซนอุตสาหกรรมระยอง โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็ต้องเข้าสู่อุตสาหกรรมการผลิต นะครับผนังพวกนี้เนี่ยเราจะพบ ทุกโรงงานที่เป็นหนึ่งห้องเย็นสอง ลายผลิตอาหาร สามห้องคลีนรูม ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าตัวเหล็กของพวกมันเองเนี่ยมันเป็นแอนตี้แบคทีเรีย มันถูกกฎหมายกำหนดว่าจะต้องใช้วัสดุที่เป็นเหล็กและต้องแอนตี้แบคทีเรียใช้ปูนได้ไหมไม่ได้อย่าเพิ่งปิดโรงงานเพราะว่าเวลาเขาหั่นเนื้อหั่นหมูหั่นปลาเนี่ยเศษหมูเศษปลาไปติดผนัง พอไปติดผนังเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดเชื้อราแบคทีเรียเต็มไปหมดมันเกิดความสกปรกไม่ถูกสุขลักษณะ กระทรวงสาธารณสุขจึงมีการมาตรวจโรงงานทุกปีเกี่ยวกับโรงงานผลิตอาหารและยานะครับอ่านี่ห้องแลบ ห้องแลบแม้กระทั่งโรงงานผลิตเครื่องบินจริงๆแล้วไอ้หัวฉีดเครื่องบินนะมันผลิตในประเทศไทยนะ อยู่แถวๆบ้านเราเนี่ยอยู่แถวๆระยองนี่แหละ นะครับ ก็ใช้ผนังพวกนี้เหมือนกัน Data Center นะครับเป็นข้อมูลที่พวกเราเวลาโอนเงินอ่ะมันเข้าไปอยู่ที่นี่แหละ นะครับ เขาใช้ผนัง ที่เป็นกลุ่มของ พี ยู พี อาร์ ที่เราได้ทดสอบนะครับอันนี้ได้เห็นภาพแล้วนะครับอ่าอันนี้โรงงานผลิตอาหารอันนี้สิ่งแหละ นะครับปิ่นทองใกล้ๆเรานะครับ อ่าอันนี้อยู่ที่สมุทรปราการนะครับแล้วเออไม่ อันนี้อยู่ที่สมุทรปราการภาพเมื่อกี้เป็นน่าจะต่างประเทศนะ อ่าอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะเห็นโรงงานสิ่งปลูกสร้างอาคารเนี่ยในต่างประเทศจะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลยดูแทบไม่ออกเพราะเขาเอางานสถาปัตยกรรมเข้ามา ปิดบังเพื่อความสวยงามของเขาแต่ไส้กลางของเขาก็คือแซนด์วิชพาเนลแหละ นะครับวันนี้เราไม่ได้เอาตัวอย่างมาเนาะเดี๋ยวเราอาจจะส่งตัวอย่างผ่าน ทางดาวมาหากทางสถาบันต้องการนะครับโอเค ต่อ เห็นไหมว่า เราเห็นยังว่าแอปพลิเคชันของมันเนี่ย ที่เราผสมกันเนี่ย มันสร้างมูลค่าทางอุตสาหกรรมในบ้านเราเนี่ยมากมายเลยนะนี่แค่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เข้าไปอยู่ใน สิ่งปลูกสร้างผมว่าที่ทุกท่านนั่งอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็น พี ยู เนาะบอกเนี่ย เนี่ยเป็น พี ยู นะครับโดยส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น พี ยู แหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าสูตรในการผสมมันแตกต่างกันเท่านั้นเองแต่เบสมันก็คือตัวโพลียูเรเทนนะครับ ฟาร์ม หมูเห็ดเป็ดไก่ที่พวกเรากินเนี่ย นะ เขาเลี้ยงอยู่ในเนี้ย นี่คือฟาร์ม หมูหรือฟาร์มไก่ที่อยู่ในบ้านเราจะเป็นฟาร์มระบบปิดหมดแล้ว แต่เราจะไม่เห็นแบบฟาร์มอะไรนะเป็ดไล่ทุ่งอะไรมีน้อยแล้ว เพราะว่าการเก็บผลผลิตมันไม่ค่อยดีมันสู้ควบคุมอย่างนี้ดีกว่านะครับควบคุมอุณหภูมิอากาศอาหารให้เขากินแล้วมันโตเร็วมันได้น้ำหนักเขาถึงได้รวยกันเยอะแยะที่ทำฟาร์มเป็ดนะครับไอ้ฟาร์มนี่มันก็มีความสัมพันธ์กับ เด็กเทคนิคนะมันมีความสัมพันธ์ยังไงคุณก็ต้องไปออกแบบมันว่าเอ้ยอุณหภูมิความร้อนความชื้นเนี่ยจะทำยังไง นะครับมันมีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่พวกเรากำลังอยู่เนี่ย จะสาขาใดก็ตามสุดท้ายมันคือโรงงาน ไฟฟ้าเครื่องกล รถยนต์อะไรพวกนี้ไปรวมกันอยู่ในโรงงานในโรงงานหนึ่งเพราะฉะนั้นก็สามัคคีกันไว้นะครับอันนี้ก็น่าจะมองเห็นภาพเนาะอ่ะอีกรูปหนึ่งเอาไปทำบ้านล็อกดาวน์ได้ด้วยใครมีบ้าน ใครมีที่เล็กๆอยากจะปลูกบ้านไว้สักหลังหนึ่งนานๆนอนทีนะครับก็เอาบ้านพวกนี้ นะครับไป ซื้อแผ่นฉนวนไปติดตั้งถามว่าติดตั้งยังไงเดี๋ยวพี่แนะนำให้นะครับไปจ้างก็มันแพงเดี๋ยวบอกให้ว่ามันติดตั้งยังไงมันติดตั้งง่ายมากแค่มีเหล็ก มีเลื่อยตัดแผ่นมันก็ติดตั้งได้แล้วมันไม่ต้องไป อะไรนะทำเสาเอ็น แล้วก็ ทำอะไรนะขึ้นคานคอสลอไม่เป็นดูโลตัสดูดูเซเว่นดิมันมีแค่โครงเหล็กไม่กี่ชิ้นเองแล้วมันก็เอานี้ไปแปะแปะแปะด้วยตัวเขาเองเขามีความแข็งแรงมากพออยู่แล้วนะ นะครับ โอเคนะครับวันนี้พี่ก็จะแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับการนำไปนำ พี ยู หรือ พี อาร์ ไปใช้ในอุตสาหกรรม ได้ยังไงน่าจะมองภาพออกนะครับกับเวลาสิบกว่านาที ที่ผ่านมานะครับขอบคุณครับ